เราจะเริ่มรายการแรกนะครับด้วยการไร่รำไหว้ครูมวย ที่นำแสดงโดยครูตั้มครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า ขึ้นแท่น เถ้าแก่ครับ นี่ว่าที่ นายหัว ว่าที่นายหัวตั้มครับนี่กำลังเปิดยิมใหม่เลยครับลงทุนไปล้านกว่า ศรีจันทร์อะคาเดมี่ กันอยู่ที่ระไวนะครับ กำลัง จะเปิดเร็วๆนี้ และก็ในวันที่ 3 4 ตุลาคมครับ นี่ได้นำของเสกสรรอขวัญเมืองครับคนไม่ยอมคน เข้ามาสัมมนา ที่ค่ายศรีจันทร์อะคาเดมี่นะครับ ครูตั้ม ตอนนี้โกอินเตอร์เรียบร้อยครับนี่มาในท่าสาวน้อยปะแป้งครับ เดี๋ยวนี้ปะแป้งเฉยๆไม่ได้ต้องแป้งตกแป้งตก เป็นการไล่รำที่สวยงามครับ งดงามอ่อนช้อยและก็แข็งแกร่ง ในท่วงทีครับ ชื่อเดิมก็ เพชรพยาสวิรพลครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่ และก็มาอยู่ที่ภูเก็ตครับ ตอนนี้มาเปิดค่ายมวยด้วยตัวเอง ค่าย ศรีจันทร์อะคาเดมี่ เหตุการณ์แบบนี้ดีๆแบบนี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าว่าไม่มีผู้สนับสนุน รายการครับ อย่างโรบินสันไลฟ์สไตล์วันนี้เราจัดเป็นครั้งที่2ครับ ครั้งแรก โรบินสันไลฟ์สไตล์ที่ถลางแล้วก็ตอนนี้มาจัดที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ฉลองครับอุ้ย <laughs> และก็บอกวันนี้ใช่ไหมครับเป็นการครบกำหนด 45 ปี ของ แฮปปี้ช้อปปิ้งโรบินสัน 45 ปีครับ ครบรอบโรบินสัน 45 ปียังไงก็ยังอ่อนกว่าพิธีกร <laughs> นี่ครับ เขาบอกว่าการไร่รำไหว้ครูมวย คือการระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับ และ ก่อนทำการชก นักมวยนี่ก่อนทำการชกนะครับ จะต้องไร่รำไหว้ครู บางครั้งก็เป็นการสำรวจพื้น สำรวจ พื้นเวทีครับ โอ้โหครับ <laughs> เล่นท่ายากด้วยครับ ก็เล่นท่ายากด้วย ไหว้ครูสวยงามครับ นี่นานๆพอกับราชันรำมวยนะครับนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธร ใช้เวลาในการไร่รำพอสมควรครับ เป็นของมงคศักดิ์นะครับ เราจะเริ่มรายการแรกด้วยการไร่รำไหว้ครูนะครับ หลังจาก เสร็จจากครูตั้มนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นมวยไทยโบราณ หลังจากนั้นเรามีให้ท่านชมกัน8คู่เลยทีเดียวครับ4คู่แรก3ยก หลังจากนั้น5ถึง8เป็นมวยไทย5ยกครับ ไหว้ครูสวยงามจริงๆครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า แฟนมวยแล้วก็ แฟนๆที่มาเดินห้างนะครับ ตอนนี้ที่นั่งอาจจะไม่พอ มวยไทยวันนี้ของเรานี่ จัดในห้างซะแล้วครับไม่ธรรมดาครับโอ้โหอย่าหล่นมาอย่างเดียวนะคุณตั้มอย่าหล่นมาอย่างเดียว โอ้ย ใช้เวลานานๆนี่พอกับราชันรำมวยเลยครับนำน้องยุทธการกำธร สกัดพรทวีนี่ วันนี้ก็บอกว่าเป็นวันครบรอบครับ โรบินสันครับ45 ปีครับ สวยงามครับ นี่ครับสวยงามครับ โอ้ แม่ยวนทอดแหครับ ยวนทอดแหครับ แม่ดึงมาติดบ้างหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้ปกตินี่ สวยมากครับ ยวนทอดแหโอ้ได้ปลาเรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งตัว ได้อีกตัวครับ นี่ครับการได้รับไหว้ครู นี่หมายถึงการทำมาหากินของชาวไทยนะครับ นี่ครับยวนทอดแห การทำมาหากินของไทยแต่ทำไมชื่อยวนทอดแห เรียบร้อยครับขอบคุณครับ ขอเสียงตบมือดังๆครับ ขอเสียงตบมือดังๆเรียบร้อยครับไหว้ครูเสร็จครับ ไหว้ครูเสร็จครับ ไหว้เสร็จกลับบ้านเลยครับคุณตั้ม <laughs>